สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เลจะพามาทำน้ำมะขามเปียกแบบสูตรเข้มข้นทั้งเนื้อทั้งน้ำเลยนะคะ วันนี้แม่เรจะใช้มะขามเปียก 500 กรัม หรือครึ่งกิโลนั่นเองค่ะ แม่เรก็จะซื้อมะขามเปียกที่เขาแค่เม็ดออกหมดแล้วนะคะ แม่เรก็แค่มาเอาซังมะขามออกเท่านั้นค่ะ วิธีเลือกซื้อมะขามเปียกนะคะ ถ้าเป็นมะขามใหม่นะคะ ก็จะมีสีออกแดงๆเหมือนของแม่เลแบบนี้เลยค่ะ แล้วเนื้อของมะขามก็จะมี เนื้อแห้งๆนะคะ เนื้อไม่แฉะไม่เละค่ะ นะคะ แบบนี้ดีมากเลย แต่ถ้าเป็นมะขามเปียกเก่านะคะ ก็จะมีสีดำ บางทีก็จะออกเละๆนะคะ แบบนี้ไม่ดีค่ะ เวลาเราเอามาทำเป็นน้ำมะขามเปียกเนี่ย มันจะเป็นสีดำ เอามาปรุงอาหารมันไม่น่าทาน แล้วก็เก็บได้ไม่นานด้วยนะคะ เวลาดึงซังมะขามออกนะคะ เราก็ต้องเช็คดูด้วยนะคะ ว่ามีสิ่งแปลกปลอมติดมาในเนื้อมะขามหรือเปล่า มีใบมะขามไหม มีเปลือกมะขามไหม หรือว่ามีอย่างอื่นปนมาหรือเปล่า แม่เลก็เอาซังมะขามออกหมดแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อมะขามแห้งและสวยแบบนี้เลยค่ะ ส่วนซังมะขามนะคะ จะคั้นเอาน้ำก็ได้นะคะ หรือไม่เอาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่เลก็จะพามาดูวิธีปั่นกันเลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปให้ท่วมมะขามเลยนะคะ แล้วก็เวลาปั่นนะคะ ถ้าเกิดว่ามันฝืดหรือปั่นยากก็สามารถเติมน้ำลงไปได้นะคะ เอาที่แบบว่าให้เครื่องมันเดินได้สะดวกนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เอาแบบละเอียดเลยนะคะ เมื่อเราได้มะขามเปียกที่ปั่นแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อมะขามก็จะละเอียดแบบนี้เลยค่ะ เข้มข้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมน้ำกันค่ะ เติมน้ำมาลงไปให้เต็มหม้อเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องต้ม 20 นาทีนะคะ ตอนที่เราต้ม 20 นาทีนี้นะคะ เราจะต้องใช้ไฟแรงนะคะ ขอย้ำว่าต้องใช้ไฟแรงเท่านั้นนะคะ เวลาที่เราต้มอยู่เนี่ยนะคะ เราก็คอยคนด้วยนะคะ ความเข้มข้นนะคะ อยู่ที่ความต้องการของเราเลยค่ะ สูตรนี้นะคะสามารถเก็บได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ ต้องคอยคนอยู่เรื่อยๆนะคะ เวลาเดือดมันอาจจะล้นได้ค่ะ เริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะคะ ระวังอย่าให้น้ำมะขามนะคะ ล้นออกจากหม้อนะคะ ต้องคอยคนนะคะ เดือดเต็มที่แล้วนะคะ เราก็จะเห็นฟองมะขามขึ้นมาใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะมาตักฟองมะขามออกไปให้หมดเลยค่ะ เราจะไม่ให้มีฟองมะขามเลยนะคะ เพราะว่าฟองมะขามเนี่ยนะคะ จะทำให้น้ำมะขามนะคะ ไม่ใสนะคะ ทำให้น้ำมะขามเนี่ยขุ่นนะคะ น้ำมะขามของเรานะคะ จะต้องเข้มข้นแล้วก็ใสนะคะ แล้วก็น้ำ ฟองมะขามเนี่ยนะคะ มันจะทำให้น้ำมะขามเสียได้ง่ายขึ้นนะคะ เคยสังเกตไหมคะว่าบางคนต้มน้ำมะขามนะคะ เก็บไว้ในตู้แท้ๆเลยนะคะ ยังเสียได้เลยค่ะนะคะ ไม่สามารถเก็บได้นานเพราะอะไรคะ ก็เพราะว่า 1 มีฟองมะขามนั่นเองค่ะ เดี๋ยวแม่เลจะพาไปดูวิธีการถนอมอาหารนะคะ โดยที่เราไม่ต้องพึ่งสารกันบูดเลย เราสามารถถนอมอาหารได้แบบโดยธรรมชาตินะคะ เพียงแค่เรา ทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่เลจะพาไปดูค่ะ เราต้องคอยตักฟองออกให้หมดนะคะ เมื่อได้เวลานะคะ ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ หลังจากที่เราต้มไฟแรงนะคะ เดี๋ยวแม่เลก็จะมาลดไฟลงนะคะ เหลือไฟปานกลางค่ะ แล้วแม่เลก็จะเคี่ยวไปอีก 40 นาทีนะคะ ทำไมแม่เลจะต้องเคี่ยวต่อไปอีก 40 นาทีด้วยไฟปานกลาง คำตอบก็คือเป็นการถนอมอาหารแบบธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งสารกันบูดค่ะ แม่เรต้มไฟแรง 20 นาที และเคี่ยวด้วยไฟปานกลางอีก 40 นาที รวมแล้วก็ 60 นาที เท่ากับ 1 ชั่วโมงพอดีใช่ไหมคะ นี่คือการถนอมอาหารแบบธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งสารกันบูดเลย ยิ่งเคี่ยวนานแค่ไหนก็สามารถเก็บได้นานเท่านั้นเลยนะคะ สังเกตไหมคะว่า ยิ่งเราเคี่ยวไปนานๆนะคะ น้ำมะขามเปียกก็จะแห้งลงแห้งลงค่ะ แม่เรก็เคี่ยวแบบนี้ไปจนถึงเวลานะคะ 40 นาที น้ำมะขามเปียกก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ค่ะ แล้วแม่เรก็จะปิดไฟทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะมาบรรจุลงขวด แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ สูตรนี้เข้มข้นมาก แล้วก็ทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ เมนูอะไรก็แล้วแต่ที่ทำเกี่ยวกับน้ำมะขามเปียก สามารถจิบเอาไปใช้ได้เลยค่ะ สบายมากค่ะ ง่ายมาก เช่น เมนูส้มตำ แกงส้ม ไข่ลูกเขย ปลาราดพริก แจ่วปลาร้า ตำป่น หลากหลายเมนูมากเลยค่ะ แม้กระทั่งมาทำเป็นเครื่องดื่มนะคะ น้ำมะขามก็ได้ เป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ แถมยังเก็บในตู้เย็นได้เป็นเดือนๆเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ EP นี้เจอกันแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ